ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นตัวแทนกระทรวงมหาดไทย มอบเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูง ให้โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช และรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องอุปโภคบริโภคจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สนับสนุนภารกิจดูแลรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาล เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทย มอบเครื่องใช้ให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูง จากเงินกองทุนคนมหาดไทยร่วมทุกข์ร่วมสุข ช่วยเหลือประชาชนจากภัยโควิด-19 ให้กับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจำนวน 1 เครื่อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์นราพงษ์ ธีระอัครวิภาส นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ทศพร สิริโสภิตกุล เป็นผู้รับมอบ ในโอกาสเดียวกันนี้ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นำโดยนายวิโรจน์ สุขรัตน์ หัวหน้ากองควบคุมระบบ ได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบด้วยเตียงกระดาษ พร้อมที่รองนอน หมอนชุด กิฟต์เซ็ต อย่างละ 15 ชุด ผ้าห่มจำนวน 100 ชุด ชุดโฮมไอโซเลชั่นจำนวน 120 ชุด และน้ำดื่มการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจำนวน 500 แพ็ค เพื่อการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและคณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ร่วมกันเป็นสักขีพยานอีกด้วยนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดย ดร.อเนก พันธุรัตน์ ขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าวจากคุณพีรพล ปานเกี่ยว บรรณาธิการและเจ้าของหนังสือพิมพ์แสงธานี และเป็นผู้ผลิตน้ำดื่มแสงธานี นพรัตน์ ทองแก้ว ลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน